กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเดินหน้าโชว์ศักยภาพอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิด Creative Market นะคะจัดงานกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์หรือ ดีพร้อม Creative Product Fair สองพันยี่สิบสอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพ เอส เอ็ม อี นะคะวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการและก็ผู้ให้บริการธุรกิจอุตสาหกรรม ให้มีสมรรถนะและก็ขีดความสามารถในการประกอบการที่เป็นเลิศ มีความยั่งยืนสู่สากลนะคะที่พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาคอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของตนเองได้อย่างยั่งยืน ไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากดร.ณัฐพลนะคะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายใบน้อยนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมให้เกียรติกล่าวรายงาน และเยี่ยมชมการออกบูธจำหน่ายสินค้าที่คัดสรรผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์กว่า แปดสิบ ล้านเด็ดนะคะ รวมถึงร้านสร้างสรรค์จากศิลปินแล้วก็นักแสดงอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็งานดีพร้อม Creative Product Fair นะครับก็เป็นงานที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมด้านความสร้างสรรค์ในการพัฒนากิจการ สินค้าและบริการ และก็เรื่องของการออกแบบต่างๆนะครับรวมทั้งบรรจุภัณฑ์ต่างๆด้วย ก็ในงานนี้เองนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่มีการแจกรางวัลด้วยมีการแจกรางวัลที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Circular Economy ในความสร้างสรรค์ในการที่ใช้วัสดุเหลือใช้ต่างๆเข้ามานะครับมีเรื่องของการ พัฒนาผู้ประกอบการที่มีความผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์อยู่แล้วว่าทำยังไงในแง่ของธุรกิจถึงจะเดินต่อไปได้ดีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการประกวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของ Thai Star Package ซึ่งกำลังจะก้าวไปสู่การประกวดระดับระดับเอเชียนะครับระดับภูมิภาคต่างๆนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรานำเสนอว่าในการดึงเรื่องของความสร้างสรรค์เข้ามาในการพัฒนากิจการเนี่ยมันทำได้ในรูปแบบใดบ้างในขณะเดียวกันเราก็มีการออกร้านนะครับของสินค้าและบริการที่เราคัดสรรมาว่ามีความสร้างสรรค์เป็นพิเศษในมิติต่างๆทั้งเรื่องของอาจจะเป็นของที่สร้างสรรค์ในเชิงวัตถุดิบสร้างสรรค์ในเชิงออกแบบในเชิงบรรจุภัณฑ์หรือว่ารูปแบบของการให้บริการสินค้าและบริการต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เอามานำเสนอที่นี่นะครับเราก็นำเสนออยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่สนใจว่าอยากจะหาสินค้าใหม่ๆสินค้าที่มีความน่าสนใจ การบริการที่น่าสนใจหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาใช้ในการทำธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะเข้ามาให้กระทรวงอุตสาหกรรมหรือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมช่วยพัฒนาเนี่ยก็อาจจะมาที่งานที่นี่นะครับเพื่อจะดูมีมีไอเดียต่างๆที่ทำให้สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับในขณะเดียวกันก็แน่นอนว่ามีสินค้าและบริการที่น่าสนใจที่ทำให้ท่านมาถึงแล้วก็คงจะสนุกไปกับการจับจ่ายใช้สอยครับ ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับมีเรื่องของอุตสาหกรรมแฟร์ซึ่งอุตสาหกรรมแฟร์เองก็เป็นการออกร้านในลักษณะแบบนี้ที่จะมีในทุกหลาย ๆ จุดทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพตอนนี้เรามีแผนอยู่ที่สี่สถานที่นะครับสี่ location ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าในลักษณะแบบนี้นะครับมีทั้งที่นี่มีทั้งที่เซ็นทรัลบางนา มีมาบุญครองมีเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแล้วก็ที่พระรามสองนี่เราก็มีการการจัดไปแล้วด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะมีงานอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานใหญ่ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่ Impact เมืองทองธานีวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคม เป็นงานอุตสาหกรรมแฟร์ครั้งใหญ่นะครับที่จะมีการออกร้านถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บูธซึ่งก็สินค้าและบริการต่างๆ ก็มีทั้งความสร้างสรรค์ในลักษณะแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็แน่นอนว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องเป็นของที่มีคุณภาพสูงและเป็นผลิตของเข้ามาในประเทศนะครับ ก็ซื้อของไทยใช้ของดีในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาเหมาะสมราคาประหยัดนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนน่าจะเป็นน่าจะดีใจถ้าถ้าได้เห็นของของพวกนี้นะครับ ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการของขวัญประจำปีโดยตามนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนสามารถซื้อของไทยใช้ของดีได้ในราคาประหยัดครับ ก็เรียนว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคธุรกิจอื่นๆนะครับผ่านทางนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่อยากจะให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น การประกอบการมีความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีความยั่งยืน ซึ่งถ้าต้องการการให้บริการในด้านไหนในเรื่องของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยังไม่มีธุรกิจเลย อยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับตั้งต้นเลย จะเป็นผู้ประกอบการใหม่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งอยากจะพัฒนาเรื่องของการประกอบการ productivity ผลิตภาพนวัตกรรม ความสร้างสรรค์รับเรื่องของโลจิสติกเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันหรือเรื่องเกษตรอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหารือกับทางกระทรวงอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือว่าศูนย์ดีพร้อมเซ็นเตอร์ต่างๆ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับได้ได้เลยนะครับในทุกมิติอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบการธุรกิจ ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีกลไกที่จะช่วยเหลือได้หมดทั้งเรื่องเป็นเรื่องเงินและก็เรื่องเรื่องที่ไม่ใช่เงินต่างๆ ได้ได้หมดทุกอย่างนะครับก็ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางท่านผู้ประกอบการที่อยากจะก้าวไปข้างหน้า ที่อยากจะมีการพัฒนาธุรกิจของท่านเองเนี่ยก็จะมาติดต่อที่กรม เราก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อทำให้ท่านประสบความสำเร็จในในธุรกิจของท่านครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมงาน ดีพร้อม Creative Product Fair สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ณ ชั้น สี่ นะคะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพระรามสองได้เลยนะคะ